โรงเรียนบ้านปิน ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2472 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอน 3 ระดับ ได้แก่ 1. ระดับก่อนประถมศึกษา ปฐมวัย 2. ระดับประถมศึกษา และ 3. ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในโครงการโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตามการศึกษาภาคบังคับ โรงเรียนบ้านปินได้ดำเนินจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยได้มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆ ของทางโรงเรียน และนำ 6 นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 9 จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำนโยบาย รู้ ดี สูง เด่น แนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 กำหนดเป็นกรอบกลยุทธ์ จุดเน้นในแต่ละช่วงชั้น ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นำไปสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยผลการปฏิบัติกิจกรรมตามโครงการ สามารถสนองจุดเน้นของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 คือ 3R 8C ดังนี้ การกำหนดจุดเน้น รูปแบบการเรียนรู้ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาคือ 1. ระดับอนุบาล จุดเน้น
แล้วให้เด็กอนุบาลนะคะ
เป็นการจัดประสบการณ์ให้เด็ก
ทำโครงงานเกี่ยวกับ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในระดับที่สูงขึ้น
ส้มเรื่องน้ำท่วมคันได้เลยค่ะแล้ววันนี้อนุบาลทำโครงงานส้มเกี่ยวกับอะไรคะ
สนองต่อนโยบาย 3R 8C รูปแบบการจัดประสบการณ์ 1. จัดประสบการณ์แบบ High Scope และ 2. จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning 2. ระดับช่วงชั้นที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จุดเน้น เพื่อการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขได้ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในชีวิต ซึ่งสนองนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 คือ
The next one คนต่อไปลูก
3R 6C และ 8C
ปีใหม่ทวิส
รูปแบบการจัดการเรียนรู้ 1. การเรียนรู้บูรณาการ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหรือ ET เพื่อเพิ่มพูนทักษะกระบวนการ ฟัง พูด อ่าน และเขียน โดย E คือ English Language หมายถึงภาษาอังกฤษ และ T คือ Train หมายถึงรถไฟ ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารที่เชื่อมต่อกันอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มพูนทักษะกระบวนการ ฟัง พูด อ่าน และเขียน ให้ครบ 4 ทักษะอย่างต่อเนื่อง ระดับช่วงชั้นที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จุดเน้น ให้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในชีวิต สนองนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 คือ 1C 2C 3C 4C 6C และ 8C รูปแบบการจัดการเรียนรู้ 1. การเรียนรู้ผ่านโครงงาน 2. การจัดการเรียนรู้เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการผ่านห้องเรียนดิจิทัล ภายใต้โครงการการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI2ED 2021 3. ระดับช่วงชั้นที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จุดเน้น ทักษะงานอาชีพสู่การเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในชีวิต สนองนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาในศตวรรษที่ 21 คือ 1C 2C 3C 4C 5C 6C 7C และ 8C รูปแบบการจัดการเรียนรู้ 1. การเรียนรู้ผ่านทักษะงานอาชีพ 2. พัฒนารูปแบบการเรียนรู้ผ่านห้องเรียนดิจิทัล ภายใต้โครงการ การบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI2ED 2021 กล่าวโดยสรุป ภายใต้นโยบาย รู้ ดี สูง เด่น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 ทางโรงเรียนบ้านปินได้ดำเนินการและสนองนโยบายดังกล่าวคือ 1. รู้ การประกันโอกาสด้านการเรียนรู้ นักเรียนในเขตบริการทุกคนได้เข้าเรียนในระบบทุกคน รวมถึงเด็กนักเรียนที่มีปัญหาด้านครอบครัวแตกแยก โดยมูลนิธิ YMCA อุปถัมภ์ และเด็กนักเรียนชาติพันธุ์ โดยมูลนิธิบ้านแสงสว่างอุปถัมภ์ รวมไปถึงเด็กนักเรียนพม่าไร้สัญชาติที่อพยพอาศัยกับผู้ปกครอง 2. ดี ทางโรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการตามโครงสร้างและขอบข่ายที่ได้กำหนดไว้ตามระเบียบข้อบังคับ อีกทั้งได้พัฒนาระบบเทคโนโลยี ICT เพื่อการบริหารจัดการที่ดีให้มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน 3. สูง โรงเรียนบ้านปินได้วางกลยุทธ์ จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นำไปสู่การสร้างคนตามลักษณะที่ต้องการในศตวรรษที่ 21 ดังที่ได้นำเสนอดังกล่าวข้างต้น 4. เด่น โรงเรียนบ้านปินได้มีการวางแผนผังอาคารสถานที่ มีการดำเนินการพัฒนาอาคารสถานที่ ตามกรอบระยะเวลาที่วางไว้ ทำให้มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงามเป็นสัดส่วน โดยเฉพาะส่วนที่ดำเนินการตามพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ตามทฤษฎีเดินตามรอยเท้าพ่อเศรษฐกิจพอเพียง มีฐานการเรียนรู้ต่างๆ รองรับการเรียนรู้ของผู้เรียนและบุคคลภายนอก รวมไปถึงความโดดเด่นด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม คือการตีกลองสะบัดชัย ซึ่งถือได้ว่าเป็น Best Practice ของทางโรงเรียนบ้านปิน